ครับวันนี้วันที่1พฤษภา ก็มาอัปเดต เมลอน โรงเรือนที่1ครั้งที่2ของสวนแก้วกานต์กันครับ เราลงเมล็ดเมื่อวันที่5กับ6เมษา วันนี้วันที่1ก็เท่ากับ เกือบ1เดือนแล้วครับ24-25วัน นะครับ ความเจริญเติบโตก็เป็นขนาดนี้แล้วครับ นะฮะ อันนี้เป็นพันธุ์ แสนหวานนะครับแสนหวานที่เห็นอยู่นี่ครับพันธุ์แสนหวาน ครับด้านขวามือก็เป็น กาเลียนะครับ นี่ครับ เกือบเดือนแล้วครับ ความเจริญเติบโตมาถึงขนาดนี้แล้วคาดว่าอีกสัก10วันโดยประมาณนะฮะไม่เกินนี้อาจจะ ผสมเกสรได้แล้วครับ เพราะตอนนี้ดอกเริ่มออกแล้วนะครับดอกตัวผู้นี่เริ่มออกแล้ว นะครับดอกตัวผู้นี่เริ่มออก ดอกตัวผู้เริ่มออกแล้วครับแต่ดอกตัวเมียนี้ยังไม่เห็นครับ แต่มีบางต้นเนาะดอกตัวเมียก็เริ่มออกแต่ว่า เล็กมาก นะครับ อันนี้เป็นโรงเรือนที่1ครั้งที่2ของเราครับ โรงเรือนที่1นี่เราทำเป็นถุงนะครับ เป็นถุง แล้วเราก็มาเปลี่ยนเป็นใช้ระบบร่อง ยกร่องขึ้นมาครับ แต่ความเจริญเติบโตนี่ ผมว่าระบบร่องนี่เติบโตได้ดีกว่า ก็ระบบถุง ความอุดมสมบูรณ์น่าจะมากกว่า คือ ทฤษฎียังไงไม่รู้แต่ผม ลงมือทำนะครับ ลงมือปลูกดูอะไรดู ก็ ทดลองนะครับทดลองทำไป ทดลองปลูกไป นะครับดูนะฮะ ไม่เข้าใจว่า ทำไม ดอกเยอะมากนะครับ นี่ครับ นี่ความเจริญเติบโต อันนี้แสนหวานนะครับ นี่ครับแสนหวาน ความเติบโตดีครับนี่ฮะแสนหวาน ผมก็เลยมาอัปเดตให้ เพื่อนๆที่ติดตามทาง YouTube ทางเพจ Facebook นะครับ ให้ดูกันละครับผม คาดว่าอีกประมาณสัก 8-9 วันนี้ก็คงได้ผสมเกสรแล้วครับ นะฮะ ความสมบูรณ์ผมว่าโอเคครับ โอเคกว่า ปลูกด้วยถุง นะฮะผมมีความแตกต่างกันยังไง ระหว่างถุง ใส่ถุงกับไอ้นี่ การทำเป็นร่อง เป็นยังไงเราก็ต้องคอย ติดตามดูก็คือผมเป็นเกษตรกรมือใหม่ครับสนใจทางด้าน การปลูกเมลอน ก็เลยมาทำดูครับลองทำดู ครับลงมือทำครับคือคำตอบเราจะมีคำตอบอยู่ในตัวแล้วนะครับ